รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเทคนิคพัฒนาเว็บไซต์ค่ะ ว่าทำอย่างไรให้เว็บไซต์ของเราโดดเด่นดึงดูดสามารถกระแทกความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมากที่สุดค่ะ การพัฒนาเว็บไซต์นั้นนะคะ ไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่ตั้งแต่ศูนย์ หากความต้องการในการพัฒนาเว็บไซต์ไม่มากนะ สามารถเลือกใช้บริการ ซี เอ็ม เอส หรือ Content Management System ในการพัฒนาไม่ว่าจะเป็น Wix WordPress โดยโปรแกรม ซี เอ็ม เอส เหล่านี้ค่ะ ผู้ประกอบการสามารถเลือกได้ว่าต้องการใช้งานแบบฟรี ต้องการเปลี่ยนธีม เพิ่มความสวยงาม หรือเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ได้เองนะคะ ตัวเนี้ยก็สามารถจ่ายเพิ่มเติมในแต่ละส่วนได้ หรือนอกจากนั้นค่ะ ถ้าสมมติตัวฟีเจอร์หลักยังไม่เพียงพอ เราสามารถเพิ่มปลั๊กอินค่ะ ที่มีการปรับปรุงเว็บไซต์ โดยที่ผู้ประกอบการไม่จำเป็นต้องเข้าใจภาษาคอมพิวเตอร์เลยค่ะ แต่ในกรณีนะคะที่องค์กรมีความต้องการเฉพาะเพิ่มขึ้นมา การใช้ ซี เอ็ม เอส อาจจะไม่ตอบโจทย์ ทั้งในส่วนการใช้งานและความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ ในบทนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่า เว็บไซต์ที่เรากำลังต้องการพัฒนานั้น ควรจะพัฒนาในรูปแบบใด จะใช้ ซี เอ็ม เอส ดี หรือจะต้องพัฒนาขึ้นใหม่เองดีค่ะ อย่างแรกที่เราควรจะต้องสนใจในการพัฒนาเว็บไซต์นะคะ ก็คือส่วนประกอบของเว็บไซต์ค่ะ ก่อนที่จะเลือกการพัฒนาเว็บไซต์ เรามาทำความรู้จักส่วนประกอบหลักๆของเว็บไซต์กันก่อน เว็บไซต์ที่เราเห็นทั่วไปนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยหน้าบ้านกับหลังบ้านค่ะ ส่วนแรกนะคะ หน้าบ้านของเว็บไซต์ หรือที่เรียกว่า Front End ค่ะ หน้าบ้านของเว็บไซต์ คือการดีไซน์เว็บไซต์ให้ออกมาสวยงาม ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์นะคะ สามารถทำความเข้าใจสิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอได้อย่างง่ายดาย รวมทั้งการวางปุ่มหรือ call to action ต่างๆ ให้เหมาะสมที่ผู้เข้าเยี่ยมชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่สนใจต่อได้ง่ายค่ะ ในส่วนนี้ผู้ดูแลจะเป็นกราฟิกดีไซน์หรือการเลือกซื้อธีมที่เราชอบนะคะ แล้วก็มาปรับสีเปลี่ยนรูปก็สามารถได้หน้าบ้านของเว็บไซต์ที่สวยงามอย่างที่ต้องการได้ละค่ะ ส่วนที่สองค่ะ หลังบ้านของเว็บไซต์ หรือที่เราเรียกว่า back end หลังบ้านของเว็บไซต์นะคะ คือภาษาคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่นักพัฒนาหรือ Developer ใช้ในการสร้างเว็บไซต์ขึ้นมา หากเป็นเว็บไซต์สำหรับแสดงสินค้า บริการ มีการแจ้งที่อยู่นะคะ หลังบ้านจะไม่ค่อยมีความซับซ้อน สามารถสร้างได้อย่างรวดเร็ว หรือผู้ประกอบการอาจจะสามารถสร้างเองได้โดยใช้โปรแกรม ซี เอ็ม เอส หรือ Content Management System ที่เราคุ้นหูอย่างเว็บสำเร็จรูปจาก Wix หรือ WordPress นะคะ แต่ถ้าหากเว็บไซต์นั้นต้องการมีระบบเพิ่มเข้ามา อย่างเช่น User Management หรือระบบในการบริหารจัดการผู้ใช้งาน Account Management หรือระบบจัดการเอกสารทางบัญชี หรือแม้กระทั่ง Logistic Management นะคะ ระบบบริหารจัดการโลจิสติก เมื่อรวมเว็บไซต์เข้ากับระบบเหล่านี้ เว็บไซต์จะถูกเรียกว่าเว็บแอปพลิเคชันนะคะ อาจจะมีบางท่านสงสัยว่าเว็บไซต์ที่กำลังพัฒนาควรจะพัฒนาเป็นเว็บไซต์ หรือเป็นเว็บแอปพลิเคชัน สามารถใช้ลักษณะข้อมูลที่ปรากฏขึ้นบนเว็บไซต์นะคะ ในส่วน Front End ในการตัดสินใจพัฒนาได้ เรามาดูลักษณะข้อมูลที่ปรากฏขึ้นในเว็บไซต์กันค่ะ การแสดงผลของข้อมูลเว็บไซต์ที่เราเห็นนะคะ มักจะแบ่งเป็น สอง ส่วนใหญ่ๆ ได้แก่ Static และ Dynamic ค่ะ ส่วนแรกนะคะ Static Page หรือหน้าเว็บที่มีการแสดงข้อมูลคงที่ ไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ตัวอย่างเช่น หน้าข้อมูลเกี่ยวกับสถิติต่างๆ การติดต่อบริษัท รวมถึงหน้าข้อมูลสินค้าหรือบริการสำหรับเว็บไซต์หรือองค์กรที่ขายสินค้าหรือบริการที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักนะคะ ส่วนที่สองค่ะ Dynamic Page หรือหน้าเว็บไซต์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสม่ำเสมอ ตัวอย่างเช่น หน้าบล็อกที่มีการเพิ่มข้อมูลได้ตลอดเวลาค่ะ หรือถ้าเราเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ อย่างหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ที่มีการขึ้นลงของตัวเลขของหุ้นต่างตลอดเวลาค่ะ เนื่องจากตัว ซี เอ็ม เอส ต่างๆนะคะ ที่มีการใช้งานเนี่ยได้ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลานาน นอกจากลักษณะข้อมูลที่ปรากฏขึ้นบนเว็บไซต์แล้วนะคะ ซี เอ็ม เอส เนี่ยยังมีคุณสมบัติพื้นฐานรวมถึงปลั๊กอินที่ผู้ประกอบการสามารถเรียกใช้งานได้ทันทีโดยไม่ต้องพัฒนาใหม่ ได้แก่ค่ะ อย่างแรกระบบบล็อกตัว ซี เอ็ม เอส ถูกสร้างมาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการบทความค่ะ ดังนั้นการเพิ่มข้อมูลในลักษณะเป็นบล็อกจึงเป็นระบบพื้นฐานที่สุดที่ทาง ซี เอ็ม เอส สามารถมีให้ได้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ระบบที่เราไม่ต้องสร้างเองก็คือระบบ User การบริหารจัดการผู้ใช้งานนั้นนะคะ ซี เอ็ม เอส สามารถจัดงานได้ประมาณหนึ่งค่ะ หากอ้างอิงถึงระบบบล็อกนะคะ คนอเมริกาจะนิยมการทำ Subscription โดยเป็นการจ่ายสมาชิกเป็นรายเดือนเพื่ออ่านบทความที่นำเสนอในรูปแบบเต็ม ดังนั้นการบริหารจัดการผู้ใช้ของ ซี เอ็ม เอส จะมีในส่วน หนึ่ง Admin สอง ผู้เขียนบทความ สาม สมาชิก สี่ ผู้ใช้งานทั่วไปค่ะ นอกจากระบบบล็อก ระบบ User Management ทาง ซี เอ็ม เอส นะคะ ส่วนมากจะมีปลั๊กอินที่เราสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ก็คือตัวระบบ e-commerce ค่ะ จากความต้องการในการซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัว ซี เอ็ม เอส เองเนี่ยก็มีความจำเป็นในการสร้างปลั๊กอินที่สามารถรองรับความต้องการนี้ได้ค่ะ โดยปลั๊กอินใน ซี เอ็ม เอส ส่วนใหญ่นะคะ ก็ผู้ใช้งานสามารถกดหยิบสินค้าใส่ตะกร้าได้ หากเราไปเชื่อมต่อกับระบบ Payment Gateway ตัวระบบ e-commerce ของเรานะคะ ก็จะสามารถทำการตัดบัตรได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต และสามารถส่งยืนยันการจ่ายเงินเข้ามาในระบบได้เช่นกันค่ะ จะเห็นได้ว่าหากต้องการพัฒนาเว็บไซต์สำหรับนำเสนอข้อมูลองค์กร นำเสนอสินค้าและบริการ มีการจัดการผู้ใช้งานบ้าง และมีระบบตะกร้าเพียงเล็กน้อยนะคะ สามารถเริ่มพัฒนาเว็บไซต์ได้ด้วย ซี เอ็ม เอส ได้เลยค่ะ แต่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่เพิ่มมา กับปลั๊กอินก็คือโอกาสสร้างช่องว่างให้ผู้ไม่ประสงค์ดีในการเข้ามาดึงข้อมูลไปได้ค่ะ ดังนั้นหากองค์กรที่มีความต้องการสร้างเว็บไซต์ขายสินค้านะคะ แนะนำว่าควรจ้างพัฒนาโดยใช้ framework และวางระบบความปลอดภัยด้านไซเบอร์ที่ดีค่ะ จะช่วยป้องกันความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นจากอาชญากรทางไซเบอร์ได้ จากข้อมูลทั้งหมดนะคะ หากองค์กรต้องการพัฒนาเว็บไซต์ขึ้นมาสักเว็บนะคะ ควรดูข้อมูลที่จะนำมาแสดงผล ระบบที่เราต้องการมีก็สามารถบอกได้แล้วค่ะว่า องค์กรของท่านต้องการพัฒนาเว็บไซต์จาก ซี เอ็ม เอส หรือต้องการเว็บแอปพลิเคชัน ที่มีระบบสามารถตอบโจทย์องค์กรของท่านได้โดยเฉพาะ การพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน ผู้ประกอบการมีความจำเป็นค่ะที่ต้องหานักพัฒนาที่มีประสบการณ์ในการวางระบบและการพัฒนาไว้นะคะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเว็บแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นมานั้น สามารถใช้ได้จริงตามความต้องการค่ะ หากผู้ประกอบการท่านใดสนใจพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน สามารถอีเมลหรือ inbox เข้ามาปรึกษาทาง GOT IT ได้นะคะ เราให้คำปรึกษาฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ